ครับผมพี่น้องครับ ไปลุยป่าเห็ดกับผู้กองอีโรงพักฮ้างเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ลุย เป้าหมายที่ชัดเจนพี่น้องผม เป้าหมายที่ชัดเจน ไป โอ้ เพิ่นต้งน้ำไว้หลายอยู่ตัวนี่ ต้งน้ำไว้บักหลายพี่น้อง ไว้ให้เจ้าของใช้ ไว้กิน ไว้อาบ ไว้ทุกอย่างนั่นล่ะ ไปลุย เอ้า คือเปิดอาสาอยู่จั่งซี้ เอา แล้วคือบ่ปิดห้องลาว แต่เก่าเพิ่นสิปิดเด้พี่น้อง นี่ เกิดหยังผิดปกติเนาะบาดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเบิ่งผู้กองอีก่อน ไอ้อี โอ้ เผลออยู่พี่น้อง เผลออยู่ นอนอยู่ นอนอยู่ เผลออยู่ นอนอยู่เด้อครับเด้อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง คันจั่งซี้บ่เป็นหยัง อ่ะ บ่ว่ากัน อ่ะ พักผ่อน ข่อยเห็นบ่ปิดประตูห้อง โอ้ แต่เก่าเพิ่นปิดพี่น้อง แต่เก่าเพิ่นปิดแบบนี้ ไปเฮา เข้าหาเห็ดต่อ ตกใจเบิด คันเข้ามาช่วงนี้ก็ให้ระวังกับจักหน่อย ระเบิดหลายพี่น้องผม หลังจากสงครามเวียดนามมา ผู้กองอีกู้กับระเบิดบ่เบิด เลยวางต่อซะเลยว่าซั่น อยากพ้อเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ เว้ามาเว้าตรงๆ ซะ บ่าวมีอยากได้เห็ดปวก อยากได้เห็ดปวกเด้ เห็ดอื่นมัน แล้วก็มีเอฟซีถามมาเนาะครับเนาะ มีเอฟซีถามมาว่าเห็ดอื่นบ่มีบ่ว่าซั่น มันมี มันก็มีเป็นเห็ดปวกนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เห็ดปวกหีเขียวขึ้น เห็ดปวกหีเขียวขึ้นบ้าง ได้สี่ห้าดอกก็ถือว่าคุ้มแล้ว บ่ได้จักดอกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง EP นี้ คนเข้าเหลือเกิน ป่าเห็ดป่านี่จักมีหยังดี แต่ว่าคนเข้าคัก เอ้ย ขึ้นมาจักสี่ห้าดอกนี่หยุดเลย คันเป็นเห็ด เห็ดไข่ก็ได้ เห็ดปวกก็ได้พี่น้อง เฮาบ่ตีเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดมันก็ต้องตื่นเต้นจั่งซี้แหละครับ รอบดึกพี่น้อง มาเก็บเห็ดรอบดึกนำกัน สิบ่ได้เลยบ่ โอ้ย บักหางยาว แต่กี้แล่นโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่นำปลายไม้พี่น้องเอ้ย เห็ดพันบ่มี กระดาษฟอยล์พันหลาย นี่ละหม่องมันเป็นตาเงิด แม่นเห็ดบ่นะ แม่นเห็ดบ่นี่พี่น้อง บ่แม่น ไม้เขี่ย ถือว่าเป็นไม้เขี่ยเล็กๆ น้อยๆ หาไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ตามที่บ่าวมีบอกล่ะครับ หาเห็ด มันสิไป โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย นั่นดอกหนึ่ง เอาโลดบ่ได้ดิ หาเห็ดนำบ่าวมีต้องสมจริงสมจัง แล้วก็บ่เฟก บ่ตั๋วพี่น้อง ได้คือได้ เกิดคือเกิด บ่เกิดก็บ่เห็นเกิด เฮาก็เห็นพี่น้อง คือพี่น้องเห็นดอกใดที่บ่าวมีส่องไปแล้ว บ่าวมีบ่เห็น พี่น้องเห็นท้วงแหน่เด้อ ทักแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ดอกแรกมื้อนี้คือยากแท้พี่น้อง ดอกแรกของมื้อคือยากแท้น้อ มีบ่เนาะ บ่มีก็บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง ได้เก็บเห็ดบ่ได้จักดอก ยังเอาลงให้เบิ่งอยู่ บ่าวมีก็ย้านพี่น้องด่าพี่น้องว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นมาเก็บบ่เบิด แสดงว่าเขาเจ้าเข้าแล้วพี่น้อง ทาง อบต. กู้ภัยเพิ่นเข้าแล้วคันแนวนี้ คันซั่นมันน่าจะเห็นจักดอกแน่แล้วนั่นนะ อันนี้บ่เห็นเลย อ่ะ เคลียร์ปกไว้คือเก่า บ่เกิดคือบ่เกิด บ่ได้ก็บ่เอาถอนตัว ย้านอยู่ดิพี่น้อง เข้าป่ามาเดิกๆ แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ จักเฮาสิพ้อหยัง บ่พ้อหยังเฮาก็บ่ฮู้ แต่เก่าคันมันเกิดมันก็เป็นดอกให้เห็นโลดนะ แสดงว่ามีคนมาแล้วพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาแล้ว ฮอยเขี่ยนี่ก็ว่านี่ฮอยเขี่ยอยู่ บ่ได้อย่าว่ากันพี่น้องผม บ่มีจักดอกเลย แม้แต่ดอกเดียว เป็นการใช้เวลาที่โดนที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ด EP นี่ วะ บ่ได้บ่ยอมเว้ย หังจักสิไปเอาไสดีล่ะ บ่เกิดบ่นำในป่า ในป่าน้ำก็สิบูเข้าไปเรียน ขอให้เกิด โอ้ พี่น้อง EP นี้พวกเฮาก็มาทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมกแถวบาดนี่ โอ้ย เห็นแล้ว อีฮ่าฮ่า นี่แม่นี่ คันปล่อยธรรมชาติมันตามที่บ่าวมีเรียกร้องมา ตามที่บ่าวมีเรียกร้องมานี่ คันปล่อยธรรมชาติครับพี่น้อง มันก็เกิดมาเป็นจุ่มให้เฮา พร้อมด้วยหูไอ้นี่ แม่มันอยู่บ่ มกไต่เอาจักมือว่า อ๋อ แต่เขาเกิดนำกัน เห็ดไข่โพนพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดไข่โพนงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไข่โพนงามๆ พี่น้อง เอาอยู่ดอก อย่าว่าบ่เอา ใส่ละไม้เชียร์ข่อย เอาอยู่พี่น้อง เอาอยู่ เกิดดอกเดียวนี่บ่ สี่ห้าดอก คันดอกจุ่มแนวนี่มันจังสิพอป่นเด้อ ขาน้อยเอ้ย เลขก็แฮงบ่ถืกอยู่ ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง ได้ดอกหนึ่งแล้ว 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 ดอกสองต้องมา แถวนี้เพิ่งบ่ได้ มันบ่มีดิน มันบ่มีใบไม้ปกพี่น้อง เนี่ยมันบ่มีใบไม้ปก โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ใบไม้ปกไว้ ใบไม้ปกไว้ โอ้ย มาเด้อควันเอ้ย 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 โอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้องผม สวยงาม ตระการตาเป็นอย่างยิ่ง พู้นนะ แกงแซ่บๆ พี่น้อง แกงแซ่บๆ ใส่ถุงลงไป ดอกอื่นบ่เกิดอีกบ่ เบิ่ง เผื่อมี ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮา ปฏิบัติเก็บเห็ดสองดอกได้ก็ว่าเก็บเห็ด มันก็นี่แหละครับ มันบ่แม่นเฮาผู้เดียวมาเก็บครับผม มันเป็นคนหลายคน ผู้อื่นเพิ่นก็อยากคือกันกับเฮา สติแล้วก็สายตาสำคัญที่สุดในการเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ สติสายตาสำคัญที่สุดในการเก็บ เอ้า อีหยังพี่น้อง ป่าเห็ดคักๆ ไหม อีหยังพี่น้องว่า คันว่าขี้งัวก็บ่แม่นนะ คันว่าขี้งัวก็บ่แม่นนะพี่น้อง โอ้ นี่ดอกหนึ่ง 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 โอ้ย ใกล้กองขี้เลย อุ้ย หลุดมาพี่น้อง หลุดมา หลุดมา เอา เอา งามอยู่ งามอยู่ ไป ไปพี่น้อง โอ้ เกิดอยู่นี่ก็คือสิบ่คือแล้วล่ะ โอ้ย เฮ็ดไปทั่วคักแถว โอ้ย ไป ไปพี่น้องผม อุ้ย ได้ดอกบักใหญ่ อุ้ย เหยียบ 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 ดอกบักใหญ่ เอาอยู่ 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 ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่ โอ้ย บ่เคยเห็น โอ้ บ่เคยเห็นเห็ดอีหยังดอกใหญ่ปานนี้จักเทื่อพี่น้อง พุ้นนะ ใกล้กองขี้ก็ซ่างหัวมันแล้วครับ มันดอกใหญ่ปานนี้ นี่แหละครับ มันอยู่ใบไม้พุ้นนะ ดอกบักใหญ่ ข่อยบ่เอาข่อยก็บ้าแล้ว ข่อยบ่เอาข่อยก็บ้าแล้วพี่น้อง ข่อยบ่เอาข่อยก็บ้าแล้วพุ้นนะ ป่นอิ่ม ป่นอิ่มพี่น้องผม ป่นอิ่มเลยดอกนี้ ไป โอ้ย ผู้ใดมาขี้วะ เบิดอารมณ์เลย เบิดอารมณ์ไปต่อเลยบ่าวมี ไปทั่วปวดเด้อ อันนี้ก็สิได้ป่นหนึ่งพอดีแหละพี่น้อง เอาไปแจกที่บ้าน ได้อีกดอกสามสี่ดอก พอได้ป่นคือเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้บ่ยาวบ่ใดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สิบ่ยาวบ่ใด อุ้ย ขมคอ เห็ดปวกหีเขียวก็บ่เกิด เอา เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง มันเกิดโดนแล้ววะ โอ้ย เกิดเกินเน่าพี่น้อง เห็ดโจกโลกดีนี่แม่นบ่พี่น้องผม มันกินได้เด้นี่ เพราะว่าแมงจ่อเบิดแล้ว โอ้ นี่แหละเสียดายแต่โพนนี่แหละพี่น้อง คันเพิ่นบ่เคลียร์ให้มันแปนออกไปเบิดเลยจังซี้ มันเกิดจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่ที่เห็ดเย็นนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเกิด บาดนี้เคลียร์แล้วมัน ต้องบอกตรงว่ามันบ่เกิดนะ เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลืมอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง ลืมอีกหม่องหนึ่ง ไป ไปพี่ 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 เห็นกองขี้แล้วลืมเลย บัดเทื่อหมานได้อีกจักดอกสองดอก พอได้ให้ไทบ้านเพิ่นป่น ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่กับของไข่ ไป มันน่าสิเกิดจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่เด้ พ่ออีแม่เอ้ย ลงทุนมาไต่คักแท้เด้อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้กินกันเด้อ เอาไปก็ไปแจกพี่แจกน้องเฮานั่นล่ะกินก็ได้ บ่าวมีบ่ได้อักไว้ผู้เดียวดอก เพิ่นบ่มีโอกาสหา ก็มาหาสู่เพิ่นกินนั่นล่ะ บ่าวมีก็ได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เฮ้ย บ่จ่งไว้อีหลีบ่ ผู้มาก่อนก็ได้ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง บ่าวมีบอกแล้ว คันบ่าวมีได้เก็บเห็ดไปลี้อยู่ไสก็ซ่างนี่ นี่เหง้าไม้แอบๆ นี่ ไผคิดว่ามันสิมีเห็ดพี่น้อง เกิดยาก อยู่หม่องลำบาก แต่ก็บ่พ้นสายตาบ่าวมีไปได้ โอ้ย เป็นเห็ดที่ลี้ตาดีอีหลีพี่น้อง แต่ว่าลี้บ่าวมีบ่ได้ นี่เห็ดไข่ดอกงามๆ เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม แม่นอีกอยู่บ่นี่ เอาบ่แม่น